สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธันย์ชนก ปิยะ รหัสนิสิต 64201328 นะคะ วิทยาลัยการศึกษาสาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยพะเยา วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบุคลิกภาพของตัวดิฉันเองภายนอกของตัวดิฉันเองว่า บุคลิกภาพภายนอกที่ดิฉันต้องการจะปรับปรุงคืออะไร และเพราะอะไรนะคะ บุคลิกภาพภายนอกที่ดิฉันต้องการจะปรับปรุงก็คือ การเดิน การนั่ง การแต่งกาย และวิธีการดูแลรูปร่างของตัวเองค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนบุคลิกภาพไม่ค่อยดีค่ะ มีหลายคนทักว่าดิฉันเดินหลังค่อมนะคะ ซึ่งมันเป็นบุคลิกภาพที่ไม่มีสง่า และฉันแต่งกายไม่เป็นเลยค่ะ ส่วนมากดิฉันจะใส่เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนและเสื้อผ้าซ้ำๆค่ะ จนคนอื่นทักมาว่าเฮ้ย เปลี่ยนแนวการแต่งตัวได้แล้วนะ เพราะว่าดิฉัน เพราะว่าบางทีไปงานแต่งงานญาตินะคะ ดิฉันแต่งแบบนี้ไป ซึ่งมันไม่ให้เกียรติกับสถานที่เลย ดิฉันจึงอยากจะปรับปรุงเรื่องการแต่งกายเพราะแบบนี้ล่ะค่ะ ดูแลรูปร่างนะคะ ดิฉันต้องการปรับปรุงเพราะว่าดิฉันเป็นคนน้ำหนักน้อยค่ะ เวลาแต่งตัวอะไรมักจะดูไม่สวยงามค่ะ และเนื่องจากน้ำหนักน้อยทำให้บุคลิกภาพมันไม่ดีค่ะ ทางแก้ไขที่ต้องการจะปรับปรุงนะคะ ก็คือปรับปรุงบุคลิกภาพให้ดีก่อนค่ะ เช่น พยายามเดินหลังตรงนะคะ และแต่งกายให้ถูกกาลเทศะค่ะ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะใส่แค่เสื้อยืดกางเกงยีนไป เพราะว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ และการนั่งต้องนั่งหลังตรงค่ะ แล้วการเดินต้องเดินให้มีสง่ามากกว่านี้ ทางแก้ไขเรื่องรูปร่างตัวเองนะคะ ดิฉันจะทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ แล้วก็ไม่อดข้าวเช้า กินข้าวให้ครบ 3 มื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ